สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมและทีมงาน tdedstarsoccer กันอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับ part นี้เราจะพาทุกท่านมาวิเคราะห์บอลกันในศึกฟุตบอล ลาลีก้าสเปน คู่ระหว่างเกตาเฟ่เปิดสนามโคลิเซียมอัลฟอนโซเปเรสต้อนรับการมาเยือนของคาดิสในวันเสาร์ที่ ห้า พฤศจิกายนเวลา สองทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทย อันดับแรกนะครับเรามาดูผลประกอบการ ห้า เกมย้อนหลังของแต่ละทีมกันก่อนสำหรับทางด้านเกตาเฟ่ ห้า เกมหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ส่วนทางด้านคาดิส ห้า เกมหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง และสถิติการพบกัน ห้า นัดหลังของทั้งสองทีมก็เป็นทางเกตาเฟ่ชนะไป สาม นัด ส่วนคาดิสชนะไป หนึ่ง นัดและเสมอกัน หนึ่ง นัด มาต่อกันที่ด้านความเคลื่อนไหวก่อนเกมสำหรับเจ้าบ้านเกตาเฟ่ทีมอันดับ สิบสี่ ภายใต้การนำทัพของกุนซือกิเก้ซันเซสฟอร์เรสหลังพาทีมบุกชนะเอลเช่ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมลีกนัดล่าสุดส่วนสภาพความพร้อมทีมในเกมนี้นั้นไม่สามารถใช้งานชอดองอามาวีที่ติดโทษแบนจากใบเหลืองแดงในนัดล่าสุด รวมทั้งดาเมียนซัวเรส ฟาบิซิโอ อังกิเลรี มาโล อาลัมบารี และมูนิเอล ฮัดดาดีที่ยังบาดเจ็บกันอยู่ทั้งหมด ส่วนด้านการจัดทัพในวันนี้คาดเตรียมมาในระบบ สาม ห้า สอง โดยผู้รักษาประตูวางดาบิดโซเลียลงเฝ้า แนวรับใช้เชเน่ ดาโกนัม โดมิงกอส ดูอาเต้ และสเตฟาน มิโตวิชลงทำหน้าที่ส่วนจอร์แดน อามาวี เนมันยา มักซิโมวิช ลุยมิยา กาเลส อาเลนยา และควรอิเกลเซียจะคอยประสานงานร่วมกันในแดนกลาง และให้เบอร์ค่ามาโยลันกับเอเนสอูลันลงยืนคู่หน้าล่าตะข่ายร่วมกัน ส่วนด้านความเคลื่อนไหวทีมเยือนคาดิสทีมรองบ๊วยอันดับ สิบเก้า ภายใต้การนำทัพของกุนซือเซคิโอ กอนซาเลส หลังพาทีมเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไป สามประตูต่อสอง ในเกมลีกนัดล่าสุดมาสภาพความพร้อมทีมในเกมนี้ยังหมดสิทธิ์ใช้งานอิซัคคาเคเลนที่ยังติดโทษแบน รวมถึงโคเซบาซันดูอากับคอนอันเดกาดิโดที่ยังบาดเจ็บกันอยู่ แต่ว่าจะได้รูเบนอันคาเลสที่พ้นโทษแบนกลับมาพร้อมเป็นตัวเลือกอีกครั้ง ขณะที่แผนการเล่นในวันนี้คาดเตรียมจัดมาในระบบ สี่ สี่ สอง โดยผู้รักษาประตูเป็นเจเรเมียสเลเดสมาลงเฝ้า แนวรับใช้หลุยเอนาเดส วิกตอร์ชุส ฟารี่ และอันฟอนโซเอสปิโนลงทำหน้าที่ส่วนทีโอบองกันดา เฟเดซาน เอเมเตริโอ อเล็กเฟร์นันเดส กับบิอันโอคัมโปจะคอยประสานงานร่วมกันในแดนกลาง และให้สองกองหน้ารูเบนโซบิโนกับแอนโทนีโรซาโนออกสตาร์ทล่าตะข่ายร่วมกัน สำหรับทัศนะก่อนเกมคู่นี้ สำหรับเจ้าบ้านเกตาเฟ่นะครับ ก็กลับมาเก็บชัยชนะได้เป็นเกมแรกในรอบ สี่ เกม หลังก่อนหน้าเสมอมาทั้งหมด สาม นัด ก็น่าจะทำให้สภาพจิตใจของนักเตะนั้นดีขึ้นมาในระดับหนึ่ง แต่ว่าผลงานในบ้านนั้นไม่ชนะมาแล้ว สาม เกม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกมในบ้านวันนี้จึงมีโอกาสปลดล็อกเก็บชัยชนะเกมเหย้าได้เป็นเกมแรกเสียทีในรอบ สี่ นัดหลัง ส่วนทีมรองบ๊วยอย่างคาดิสที่ช่วงหลังผลงานแม้จะเล่นได้ดีขึ้น หลังเก็บชัยชนะได้เป็นเกมแรกในรอบ หก นัด แต่ผลงานเกมเยือนยังเชื่อถือไม่ค่อยได้มากนักดูแล้วเกมนี้จากเรทราคาเปิดมาอยู่ต่อทีมเจ้าบ้าน เนื่องจากเล่นได้ลงตัวมากกว่า อย่างน้อยน่าจะเบียดเก็บชัยชนะได้สำเร็จ สำหรับเรทราคาบอลอย่างเป็นทางการ เกตาเฟ่ต่อเสมอควบครึ่ง ฟันธงเกตาเฟ่ชนะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ความมั่นใจ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในวันนี้ ก็ถ้าผิดพลาดหรือตกหล่นไปต้องขออภัยทุกท่านมาด้วย อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วย เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆได้ตลอดเวลานะครับ